สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube แบ่งปันเหรียญบายผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้มีเหรียญมานิดๆหน่อยๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวลองรับชมกันดูก่อนนะครับ มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็ มีเข้ามานิดหน่อยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ท่านที่ต้องการจะซื้อก็ติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอดีช่วงนี้กลางวันไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยมาทำคลิปตอนนี้เลยนะครับ ตรงกับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีกิจกรรมพาเด็กๆไปหลายที่นะครับ <coughs> ขายสักหน่อยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ อันชุดนี้ขายเหมานะครับ เป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีคละคละสภาพกันเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยตราแผ่นดินแบบนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ ตราแผ่นดินสี่สิบเหรียญนะครับ ตราแผ่นดินสี่สิบเหรียญแล้วก็มี อ่าหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ บาทเรือหงส์สี่สิบเหรียญเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพรวมๆนะครับ หนึ่งบาทเรือหงส์ สี่สิบเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อน เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้นะครับ <coughs> มีหนึ่งบาทหลังวัดด้วยนะครับ หนึ่งบาทหลังวัดนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผ่านใช้นะครับ พอดีมี อ่า เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ ก็ช่วยช่วยซื้อไว้นะครับ ราคา <laughs> ปกติผมไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ราคาไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ห้าบาทครุฑด้วยนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็มี มีหนึ่งบาทครุฑนะครับ หนึ่งสองสามเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าดีกว่านะครับ ครุฑต้องดูด้านหน้าดูขาแว่นนะครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกอันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับหกเจ็ด แปด เก้านะครับครุฑเก้าเหรียญนะครับ ก็ขายเหมานะครับนี่นะครับผมคิดราคาตามนี้นะครับตาแผ่นดินนะครับคิดเหรียญห้าบาทนะครับ สี่สิบเหรียญ คูณห้าเท่ากับสองร้อยนะครับหงสี่สิบเหรียญนะครับอันนี้คิดสองบาทห้าสิบนะครับผมซื้อมาสองบาทนะครับช่วยซื้อมานะครับ <laughs> พอดีส่งมาขายหลายรายการนะครับก็เลยช่วยซื้อนะครับ อ่า สี่สิบเหรียญนะครับ สองบาทห้าสิบนะครับหนึ่งบาทหลังวัดนะครับสิบห้าเหรียญ สองบาทห้าสิบนะครับอันนี้มัน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับคิดสามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งบาทครุฑเก้าเหรียญนะครับอันนี้โปรโมชั่นนะครับพิเศษคิดเหรียญละสามสิบนะครับ นี่นะครับสองร้อยเจ็ดแล้วก็ห้าบาทครุฑเหรียญละยี่สิบนะครับชุดนี้ หกร้อย ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ หกร้อยยี่สิบเจ็ด บวกค่าส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ เป็น หกร้อย เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุด หนึ่ง บาทนะครับ รุ่นเก่านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้รายการแรกนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อ่า อันนี้แถมนะครับ อันนี้เหรียญดำแถมนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้แถมไปอีกสี่เหรียญนะครับ พอดีผมเคลียร์ของบนโต๊ะ โต๊ะ โต๊ะผมรกมากนะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ของออกไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แถมให้นะครับ ไม่ได้คิดนะครับ ชุดนี้ รวมส่ง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้แถมนะครับ ไม่ได้คิดนะครับ อ่ะ แถมเหรียญต่างประเทศไปด้วยนะครับ เหรียญพวกนี้ ไม่ไม่ไม่นิยมนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ส่งติดติดมานะครับ อันนี้ก็แถมให้ไปด้วยนะครับ นี่นะครับ แถมไปเลยนะครับ เพราะว่าผม <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะให้มันโล่งหน่อยนะครับ เพราะว่า เหรียญค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญเหรียญย่อยๆเยอะนะครับ เหรียญหลักๆก็คือก็คือจะขายไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงแยกไว้ให้นะครับ รายการแรกนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ รวมส่ง แล้วก็มีชุดนี้นะครับ เป็นหนึ่งบาทอ่าขออภัยนะครับ เป็นสิบบาท สิบบาทสองสี วาระต่างๆนะครับ เดี๋ยวดูวาระกันสักเล็กน้อยนะครับ หนึ่ง เป็นคละสภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่า มีช้างด้วยนะครับ สิบหก โรงพยาบาลกลางนะครับ สภาพสวย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยังไม่หมดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยังไม่หมดนะครับ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ เป็นหนึ่งบาท อ่ะ หนึ่งบาทอีกแล้ว เป็นสิบบาทนะครับ วาระต่างๆนะครับ ห้าสิบเหรียญนะครับ ชุดนี้ อ่ะราคานี้นะครับ ชุดนี้ห้าสิบเหรียญนะครับผมขายเหมานะครับ เหรียญละสิบเจ็ดบาทนะครับห้าสิบคูณสิบเจ็ดเท่ากับแปดร้อยห้าสิบนะครับค่าส่งห้าสิบนะครับรวมเป็นเก้าร้อยนะครับชุดนี้นะครับ เหรียญละสิบเจ็ดบาทนะครับก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาอีกชุดหนึ่งนะครับมีอีก อ่ะเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ไม่ค่อยได้ขายช่วงนี้นะครับ <laughs> เหรียญเข้าน้อยนะครับเหรียญหมุนเวียนนะครับ เดี๋ยวเรียงให้ดูนะครับ มีสี่หนึ่งหนึ่งเหรียญนะครับสี่หนึ่ง มีชุดเดียวนะครับสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สามสี่ ห้าสามนะครับก็ถือว่าเป็นตัวติดผลิตน้อยที่ครบนะครับขาดปีสามหนึ่งนะครับ อันนี้หกเหรียญนะครับยังไม่หมดนะครับ อ่า ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งหนึ่งเหรียญนะครับ ห้าบาทปีสี่หกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญห้าปีสี่หกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ราคานะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ ชุดนี้แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับเพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับว่าคุ้มพอที่จะซื้อได้หรือเปล่านะครับมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีเหรียญแถมด้วยนะครับ อ่า เหรียญห้าปีสี่หกหนึ่งเหรียญสิบปีสี่หนึ่ง สิบปีสี่สอง สิบปีสี่สาม สิบปีสี่สี่ สิบปีสามสี่ สิบปีห้าสาม ห้าปีสามหนึ่งนะครับ ห้าปีสี่หก อันนี้แถมไปนะครับเหรียญเรือ เนื้อเกินมีเรือนะครับสภาพไม่ค่อยสวยแต่ว่า มันได้กับ มีเนื้อเกินสอง สองลำนะครับเหมือนกับมีเรือสองลำนะครับ ชุดนี้ขาย อ่าแปดร้อยนะครับ เนี่ยชุดนี้แปดร้อยค่าส่งห้าสิบอ่าเดี๋ยวแถมอันนี้ให้อีกหนึ่งเหรียญนะครับ แถมให้สองเหรียญละกันนะครับสองบาทปีห้าศูนย์นะครับ ช่วงนี้ขายแบบชิลๆมากเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขายแบบชิลๆนะครับพยายามเคลียร์ของบนโต๊ะให้โล่งนะครับ โต๊ะมันแบบกระจัดกระจายมากเลยเหรียญย่อยๆนะครับ อ่ะนี่นะครับชุดนี้แปดร้อยนะครับค่าส่งห้าสิบก็มีแค่นี้นะครับเพื่อนๆมาดึกเลยนะครับเพราะว่ากลางวันไม่ค่อยว่างนะครับก็ขายสักหน่อยนะครับอย่างที่บอกนะครับขายเคลียร์โต๊ะนะครับ เคลียร์โต๊ะทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สนใจก็สั่งได้นะครับไลน์สลานลมแปดแปดแปดนะครับไลน์ดีผมขึ้นไว้ให้ด้านบนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับใครไม่ทัน ใครที่มาดูพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะต้องขออภัยนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่นะครับ ลองทักมาเผื่อว่า อาจจะยังอยู่ก็ได้นะครับ ก็ลองทักมาก่อนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ